ฝัน ก็มันสิฝันก็ก็ฝันเจ้าของพุทธให้รถคันนี้
ใจให้
อ่าเพราะว่ามันออกเลขออกเลขรถแล้ว มันบ่บ่เห็นเจ้าของฝันก็เลยจะให้
คือมันออกทะเบียนรถอะไรนะครับ
เออ สี่เก้าโอ
อ่ะสวัสดีครับลุงต้อย
ครับสวัสดีครับ ผมผ่านแน่งว่าหนึ่งเจ็ดสองทั้งแห่งผมไป
เจ็บใจ
อืมเจ็ดสองกับหนึ่งห้าแต่วันนี้วันนี้ก็จะมีหนึ่งห้า
คิดว่าตัวเก่ามันสิมาย่ำเดี๋ยวครับ
เออเลขเก้าทองเองเก้าสี่สี่เก้ามันน่าพลาดเลย
สี่เก้าเก้าสี่แล้วก็นี่ถ้ามีถ้ามีงวดย้อนหลังนะ
อืม ครับ อืม
มีว่าจำได้อยู่หนอ
จำได้หนึ่งห้า
บอบอไอ้งวด งวดก่อนที่มันจะออกสี่เก้ากับสี่ห้านะครับ
เมื่อก่อนมันดอกสี่เก้าสี่ห้า
ที่ว่าเขียนให้นอแต่มันมาออกมาออกงวดงวดนี้งวดที่ที่ผ่านมา
อืม อืม อืม
เออแต่คราวนี้งวดเก่าเอาให้ดูงวดเก่าก่อน ดูงวดวันที่หนึ่งมีนาก่อนว่าลุงต้อยเน้นตัวไหนงวดวันที่หนึ่งนะ เผื่อใครอยากจะตามเลขเก่าของ
ไปเขียนเลย ให้นะให้ดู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  ดูที่เขียนไว้เหมือนกันกระดาษนะ
ปากกาแดงแกมีไหม
กินแกเหมือนกันนะ
งวดวันที่หนึ่งมีนานี่ไม่ไม่ใช่บ่
แม่น
ให้ดูเลขเก่างวดหนึ่งมีนาก่อนมันชอบออกย้อนหลังนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูก่อน
จะมีสีเก้าสีหกนะได้
เจ็ดเป็นหมดผมเลย
ไม่ใช่งวดที่หนึ่งมีนาออกเมื่อกี้นี่ ไม่เป็นไรอันงวดนั้นเรารู้กันอยู่แล้วใครดูย้อนหลังก็รู้นะ อืม
ก็มึงในสมุดนั่นแหละ
อืม อ่ะเดี๋ยวหาให้ครับ
อืมนี่ตัวนี้
อันนี้งวดวันที่อันนี้งวดวันที่หนึ่ง
เบอร์มันว่าชัดเจนเออนี่ถูกต้องถูกต้อง
ตัวนี้ นี่นี่นี่เอาดูงวดเก่าก่อนหนึ่งมีนาเผื่อจะตามมาสิบหกมีนา แต่สิบหกมีนาจะไม่มานี่
อืม
นี่ท่านผู้ชมนี่ตามไว้ก่อนนะอันนี้คือ
ย้อนหลัง
ย้อนหลังอ่า เออแต่งวด วันที่สิบหกมีนานี่เรามาฟังก่อนว่าลุงต้อยจะฝันว่ายังไงครับ
วันที่สี่ไหม
วันที่สี่
อ่า
ครับ
ฝัน ก็มันสิฝันก็ก็ฝันเจ้าของพุทธให้รถคันนี้
ใจให้
อ่าเพราะว่ามันออกเลขออกเลขรถแล้ว มันบ่บ่เห็นเจ้าของฝันก็เลยจะให้
คือมันออกทะเบียนรถอะไรนะครับ
เออ สี่เก้าโอ้ห้าสี่สี่เก้าตึกตั้งเลย
ห้าสี่สี่เก้า
อ่าตึกตั้งนั้นโน่นเลย
อ่า
โดยโดยแต่ไปท้ายรถ
ครับ
ก็เครียดแห้งนะก็ได้ให้ไม่บ้านไปท้ายแต่ไม่บ้านไปรถไปล่าง
ครับ นี่แหละมันเจ็บใจตรงนี้
อืม แต่ว่ามันโง่เขาไม่ได้
มานี่มาฝันนี่ลิ
อันนี้เลย
ฝันจริงๆ
อืม มันมาตะกี้มันแข่งกันกับรถลูกชาย
แข่ง รถลูกชาย
อืม
รถมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
อ่า เซเว่นเขาก็เต้าขอขาหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
อืม
เออสงสัยมันจะขี่ขี่คู่กันเลย
จำอยู่ อืม อืมเกี่ยวกันกันนะ
ครับ
เนี่ยจะเป็นสองสี่ห้าสี่สี่เก้าแต่ว่า
อืม ห้าสี่สี่เก้า
แต่ว่าคอย บ่บ่ยังดอกของ พอคนไปขึ้นมาเฮ้ยมันโตหาหกบ่ มันอาจจะบ่มันมันเหลืออยู่ในในในรถมันเหลือ
ครับ
มันเหลืออยู่หาเก้าแม่นบ่
ครับ
สี่เก้าไปแล้วเหลืออยู่หาเก้า
อ่า
น่าก็ก็ก็เลย ว่ามันสิเลขเก่าเลขของตนโตโตเจ้าของมัก มัก มักกันอันหาหกนะ
ครับ
แต่สามต้นคือเจ้าของมักเสียหาหกเลย
อืม
มันดีเด้
เนี่ยเขียนไว้แล้วบ่นี่
จำได้
เขียนเอาตัวแดงๆก่อนเลยนี่
อืม
นี่ลาตัวนี้ก้อนนี่อ่ะโยกให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ นี่แหละเจ็บใจมันคักครับสำหรับทะเบียนรถงวดเมื่อกี้แต่คราวนี้ลุงก็
มันฟัน
กลับมาฝันย้ำเหมือนเดิม
อืม
อืม นี่ การมาฝันย้ำเหมือนเดิม
เด็กเด็กสุดโต่ง
ว่า อันนี้คือพอโมโหรถคันนี้แล้วฝันว่าได้ขับรถได้แข่งกับลูกชายอีกลูกทะเบียนรถลูกชายนั้นคือ
อืม หกหาหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
อืมก็เขียนหนึ่งหาน
ครับ
อืม
เออ เอาเอาลงครับบัด
อืม
ฝันเลย
อืมปันปันแค่เคี้ยวแค่สองขึ้นเลย
ครับ
มาเมื่อคืนมาเมื่อคืนก่อนก็ฝันว่าได้ขี่มันนี่ขี่ไปใส่ดอก ไปหาปูหาป้ามันเดียว
อ่า ครับ
ตอนฝันว่าได้ขี่
อืม
มาเคี้ยวรถคันนี้
ขับเองเลยไหม
กลับเองเลย
ขับเองเลย
อืม
เออกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมขับเองเลย
มาก็เลยห้วยรถมันโตดีบ่
ก็
ก็
เลขทะเบียนรถมันจะเหลืออะไรนะ ไม่เห็นได้ได้ได้เขียนให้
บ่ทันเขียนเลย
เออเราเขียนให้เลย เขียนทะเบียนรถให้เลยครับ มันจะมันออกไปแล้วสี่ห้า สี่ มันมันห้าสี่สี่เก้า
ห้าสี่สี่ เออเมาทั้งห้าสี่ทั้งสี่เก้า
นี่
นี่ว่า
นี่
อืม
เดี๋ยวจะเขียนเฉพาะแยกทะเบียนรถให้นะท่านผู้ชม มันชอบออกย้อนหลังจริงๆ มันเจ็บใจจริงๆนะ อืม นี่เดี๋ยวเขียนเฉพาะทะเบียนรถให้นี่ก็ได้ อันนี้เขียนใหม่เลยครับ อันนี้มันจะปนกันนี่ ทะเบียนรถนี่นะเผื่อใครอยากจะตัดได้ วันนี้ก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะ อืม นี่แหละ นี่ห้าสี่ สี่เก้านี่ฝันว่าได้ขับมันอีก
อืม
หรือมันจะมาตัวเก่าไหม
แต่ว่าคนก็คือตันหานมันเสียตัวหาเก้านะได้ตัวสองตัวจนมันสนุกเก้าหาเก้าแต่ว่าขอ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 ปังหาเก้า
ครับ ครับ
ผมมาหาหกนะ นั่นในก็มันเป็นแต่หกนะ
อ่า
โดยจะจะให้ก็จะจัดให้จังที่
อ่า ฝันว่าได้ขับมันอีกรอบนึงนี่แหละ
อืม อืมไม่คิด
ไม่เป็นไรครับ มันอาจจะเป็นซีซีก็ได้
บอกว่านี่ถึงแล้ว
ซีซีว่ามากบ่
นี่มาจบตัวนี้เลย
อ่า
อืม สี่ห้าเก้าเลยงั้นสี่ห้าหกนะ
แล้วก็อะไรนะห้าเก้า
สี่ห้าหกสี่เลย
เอาแค่นี้เลย
อืมแบบนี้เลย งั้นก็ก็ บ่มีปากกาแดงบ่เออได้เลย อันนี้ปากกาแดงอยู่น้ำ
อยู่ไหน เห็นไหม
เจ๊อยู่นี่
หรืออยู่ตรงไหน เห็นแต่น้ำเงินไม่เป็นไรหรอกครับวงก็ได้
อืมได้เนาะ
อืม
จะตั้งใจเล่น อืม
ลุงยกให้ชมครับเน้นตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
เอาสามตัวนี่แหละทุ่งทุ่งใครอยากตัดก็ตัดเนาะ
เดี๋ยววัตถุของมันแข็งสี่ห้าหก
อ๋อ นี่
มามาตกเรียงมันเพิ่นเอาเรียงเสีย
อ่ะ
อืม
นี่ สี่ห้าหก
เออ
อ่ะ
ฝันสองคืนซ้อน
เดี๋ยวให้ดูทะเบียนรถก่อนสี่ห้าหกที่ลุง เขียนให้ว่าฝันสองคืนซ้อนเลย
อืม
อ่าอ้าว
มันมันนาน
แคบไว้ท่านผู้ชม
ทำไมทำไมฝันนั้นจะงดคนแต่ทั้งนั้นทุกคนโมตกห่วงนี่
อ่าตัวแดงๆเลยตัวตัวตัวนี้ทางนี้นี่
นี่
ผมก็เจ็บใจเหมือนกันนะไอ้หนึ่งห้า
อืม
นี่เอาตัวนี้เน้นแค่นี้เลย
ยังจำเนื้อ
โอ้มีหอดล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นวะ
อืม
ก็มั่นใจเป็นล้านเลยบอกครับ
มันใจเอง
บอก
อืม
อ๋ออ่ะลงครับ
อืม
มันใจแห้งเป็นยังไงคือมันใจแห้งเป็นยังไงความกับความฝัน
เพราะว่ากันคือฝันดำที่หน้า การมันมันจะมากมากหรอก
ครับ
แค่ฝันเห็นเห็นรถหรอกแต่แต่นั้น แต่เลขที่เขาออกสุดท้ายเขาถูกสุดท้ายไม่ใช่นี่เขาบ่ถึก
ไม่ตาม
ทุกเออ แต่แต่ว่าที่เขาถูกถูกทุกออกน้ำได้เขาถึกน้ำ
ครับ แต่งวดนี้พลาด
โดนมันพลาด
ไม่เป็นไร ก็ต้องพลาดบ้างแหละแม่นทุกงวดมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกคนเรา <laughs> อ่ะย้ำให้ เอฟ ซี หน่อยทำไมชอบเลขตัวนี้
หาหกนะครับเด้อ
อ่า
ก็จะมามัน ผมคิดว่าได้เก่ามันบ่มา ในหัวตรงวงตรงคิดว่าได้เก่ามันก็จะบ่มา
น่ะ อ๋อ
มันก็จะมา
ครับ
เลขหกมาถ้าเลขเก้า
น่ะ
อาจจะเป็นหาหกแทนหาเก้านะ ในความคิดของเนี่ย
ครับ
เราก็พันนี้อยู่ พันอยู่
อืม
พันว่ากินจากอยู่ตัวว่าสันชัดเจนปานใดเดี๋ยวจะแต่มันพันชัดเจน จะโทรบอกอาจารย์มาใหม่
ครับ